ก็แม่วิวเขาป่วยอะค่ะวิวก็ต้องดูแลอะพี่ดีม
แต่พี่ไม่อยากมีภาระเพิ่ม คือ ทุกวันนี้นะพี่ก็มีภาระของพี่อยู่แล้ว พี่ไม่ต้องการให้แม่ของวิวเนี่ยมาเป็นภาระพี่หรอก
แม่ มากินข้าวมา เนี่ย กินนะแม่เดี๋ยวหนูต้องไปธุระต่อ เอ้า ทำไมไม่เคี้ยวล่ะแม่ หกเลอะเทอะไปหมดแล้วเนี่ย
มันไม่อร่อย
ฝืนกินไปหน่อยสิแม่ไม่อย่างนั้นจะเอาแรงที่ไหนล่ะ เฮ้ย เอา อีกคำนึง อย่าดื้อสิแม่เดี๋ยวหนูต้องไปธุระต่อนะเดี๋ยวมันไปไม่ทัน แม่ อย่าบอกนะ โอ๊ยแม่ ฉี่ราดอีกแล้วเหรอเนี่ย แม่แกล้งหนูหรือเปล่าเนี่ย หนูละเหนื่อยกับแม่มากเลยนะทุกวันเนี้ย แม่อย่าเป็นภาระให้หนูมากนักได้ไหม วันๆนะต้องมาติดอยู่กับแม่เนี่ยไม่ได้ออกไปเจอใครเลย น่าเบื่อที่สุด ฮัลโหลค่ะพี่ดีม ค่ะเดี๋ยวรอวิวแป๊บหนึ่งนะคะ เจอกันค่ะ เหนื่อยไม่ทำมันแล้วเดี๋ยวให้พี่โป่งมาจัดการเอาแล้วกันนะเดี๋ยวหนูจะออกไปข้างนอกก่อน อยู่บ้านนะแม่เดี๋ยวรีบมา วันนี้มีอะไรพิเศษหรือเปล่าคะถึงพาวิวออกมาทานข้าวนอกบ้านเนี่ย
ไม่ได้มีอะไรพิเศษหรอกจ้า พี่แค่อยากจะใช้เวลาอยู่กับวิวนานๆ
แหมปากหวานจังนะคะพี่ดีมเนี่ย
งั้นเดี๋ยวเราสั่งอาหารกันเลยไหม
ได้ค่ะ
เอ๊ะ แค่ไหนวะ น้องเอ้าไม่ได้
ฮัลโหลค่ะพี่โป๋
ฮัลโหลวิวป้าโอแกเหมือนหายใจไม่ออกเลยอะวิวรีบกลับมาหน่อยได้ไหม
โอเคค่ะเดี๋ยววิวรีบไป น่าเบื่อที่สุดเลย
มีอะไรป่ะวิว
เดี๋ยววิวขอตัวก่อนนะคะพี่ดีม วิวขอโทษด้วยนะคะ
เอ้าวิวเดี๋ยวก่อนดิ วิว วิวกลับมาก่อนดิ อะไรวะ
แกก็เป็นปกติของแกแบบนี้แหละพี่โป๋คราวหน้าบอกให้ละเอียดกว่านี้นะ วิวเนี่ยจะได้ไม่ต้องนั่งรถมาเองอีก
พี่ก็ไม่รู้ไงก็ตกใจหมดเลยอะ ใครมาวิว
เดี๋ยววิวไปเปิดเอง พี่ดีม
วิวมีอะไรเปล่าทำไมรีบกลับมาเลยอ่ะ
คือวิวต้องขอโทษจริงๆนะคะวิวมีธุระที่ต้องกลับมาจัดการจริงๆอะค่ะ
วิวช่วยมาดูป้าโอหน่อยเหมือนแกจะถ่ายเลยอะ
โอ๊ยอะไรนักหนาวะเนี่ย
วิวนี่ แม่วิวเหรอ
ใช่ค่ะ พี่โป๋ไปเอาที่ทำความสะอาดให้วิวทีสิ
เดี๋ยวพี่ไปเอาให้แป๊บนึงนะ
โอ้ยวิว แม่วิวเป็นอัมพาตเหรอ
ค่ะ พี่ดีมคะเดี๋ยวพี่ดีมออกไปรอวิวข้างนอกก่อนได้ไหมคะเดี๋ยววิวขอจัดการตรงนี้ก่อน
ได้ โอ้ย
แม่นะแม่ เสร็จแล้วค่ะพี่ดีม
วิว เพราะเรื่องนี้ใช่ป่ะ วิวถึงไม่มีเวลาให้พี่เลยเนี่ย
ก็แม่วิวเขาป่วยอะค่ะวิวก็ต้องดูแลอะพี่ดีม
แต่พี่ไม่อยากมีภาระเพิ่ม คือ ทุกวันนี้นะพี่ก็มีภาระของพี่อยู่แล้ว พี่ไม่ต้องการให้แม่ของวิวเนี่ยมาเป็นภาระพี่หรอก
พี่ดีมแต่นั่นแม่วิวนะ พี่ไม่ต้องห่วงหรอกว่าวิวจะเอาแม่ไปเป็นภาระพี่อะ แม่ของวิวเดี๋ยววิวดูแลเอง
โอเค ถ้างั้นก็ดูแลไปเลย พี่ไม่ขอยุ่งด้วยแล้วกัน
หมายความว่า
ก็หมายความว่า เราเลิกกันไง จบนะ
พ่อแม่คนเดียวเลย ที่ทำให้หนูต้องอยู่แบบนี้ วันๆหนูไม่เคยออกไปเจอใครเลย เหมือนที่พี่ดีมบอกว่าแม่ เป็นตัวถ่วงในชีวิตหนู หนูไม่เคยเจอความรักที่ดีเหมือนคนอื่นเขาเลยอะ หนูตัดสินใจแล้วนะแม่ หนูจะเอาแม่ไปอยู่บ้านพักคนชรา แม่จะได้ไม่ต้องเป็นภาระหนูอีก ต่อไปนี้จะมีแค่เราสองคนแล้วนะคะพี่ดีม วิวขอบคุณพี่ดีมนะที่กลับมาคบกับวิวอะ
นี่ วิว พี่จะบอกอะไรให้นะ วิวทำถูกแล้วหรือเปล่า ที่ให้แม่วิวเนี่ยไปอยู่บ้านพักคนชรา เราจะได้ไม่ต้องมีภาระเพิ่มงี้
เคค่ะเดี๋ยววิวออกไปเอาน้ำให้นะคะ
ได้จ้ะ จ้าเปิ้ล ไม่ลืมสิจ้าจะลืมได้ยังไงล่ะ ได้ ถ้างั้นเดี๋ยวพี่รีบไปหานะ จ้านี่อย่าลืมเอาไอ้หูกลางออกไปด้วยนะ <laughs> จ้าจ้าจ้า จ้าสวัสดีจ้า
นี่มันอะไรกันคะพี่ดีม
วิวใจเย็นก่อนมันไม่ใช่อย่างนั้นนะวิวนะ
พี่จะให้วิวใจเย็นอะไรอ่ะพี่มีคนอื่นอ่ะ
ไม่ใช่วิวฟังพี่ก่อนใจเย็นนะ
งั้นก็โทรศัพท์มาดู
เอ้ยวิว มันจะมากเกินไปหรือเปล่าเนี่ยพี่บอกว่าไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไรดิ
ไม่มีก็เอามาดูสิ
โอ๊ย
ไม่กล้าให้ดูเลยสิ ไอ้ชั่ว
ฉันมีคนอื่นมีอะไรปะ
ทำไมอ่ะ ก่อนหน้านี้พี่เป็นคนดี เป็นสุภาพบุรุษ แล้วทำไมตอนนี้พี่ทำแบบนี้อ่ะ
เฮ้ย อย่าเพ้อเจ้อได้เปล่า เวลามันก็ผ่านมาตั้งนานแล้วคนเราเนี่ยมันเปลี่ยนกันได้ เธอเนี่ยมันโง่ใช่ไหม
ใช่ ฉันมันโง่ ฉันอุตส่าห์ย้ายแม่ออกไปอ่ะเพื่อที่จะให้เราสองคนมีความสุขด้วยกันน่ะ แต่ทำไมพี่ทำแบบนี้วะ ไอ้ชั่ว
ขอโทษนะเว้ย แกเป็นคนเลือกของแกเองนะ ฉันไม่ได้บังคับ
คอยดูเถอะ ชีวิตแกต้องไม่มีความสุขหรอก
เฮ้ยนี่ เลิกพูดจาอะไรที่มันแบบน่ารำคาญจุกจิกจู้จี้เพ้อเจ้อนู่นนี่ได้ปะ จะบอกเลยให้ ฉัน ไม่เคยรักแกเลย แล้วที่ฉันกลับมาคบกับแกเนี่ย ก็เพราะ อยากได้ตัวไง เข้าใจปะ
ไอ้ชั่ว ไอ้สารเลว โถ่เว้ย หนูขอโทษนะแม่ เดี๋ยววิวจะรับแม่กลับมาอยู่บ้านด้วยกันแล้วนะ สวัสดีค่ะ
คุณวิวหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
ดิฉันโทรมาจากศูนย์บ้านพักคนชรานะคะ
ค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
ทางเราจะแจ้งให้ทราบว่า คุณนฤมลแม่ของคุณวิว เสียชีวิตแล้วนะคะ ทางเราขอแสดงความเสียใจด้วยค่ะ
แม่จ๋า หนูคิดถึงแม่เหลือเกิน นี่คงจะเป็นตาบาปที่สุดในตลอดชีวิตหนู หนูรู้แล้วว่าใครสำคัญกับหนูที่สุด แต่มันก็สายไปแล้ว หนูขอโทษนะแม่ ที่หนูไม่สามารถทดแทนคุณแม่ได้เลย หนูขอโทษนะแม่